ก็อตริชชี่ อิทธิฤทธิ์แฟน day สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะกับช่องต้นข้าวแชร์ข่าว ซึ่งทางช่องนำสาระด้านความบันเทิงมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ทางช่องจะพามาพบกับน้องก๊อตและน้องริชชี่ในอิทธิฤทธิ์แฟน day ค่ะ ติดตามชมความน่ารักของน้องทั้งสองกันเลยค่ะ จะน่ารักขนาดไหนเรามาชมกันเลยค่ะ
เนี่ยพี่อยากจะให้ทั้งสองคนอะเล่าเรื่องของตัวเองที่ยังไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนทายว่าเรื่องนั้นอะเป็นเรื่องจริง หรือเรื่องหลอก
ตอนเด็กกับผมมาชอบโดนล้อครับว่าแบบดูขาวดูสูงอะไรเงี้ยหน้าตาดีคนชอบเรียกว่าไอ้หล่อไอ้หล่ออะไรเงี้ย
ทุกคนก็ต้องแต่งตัวแบบน่ารักน่ารักใช่ไหมเราก็ขอแม่ใส่กรอบ
โอ้ย
ก็เต้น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 จบเพลงแล้วมันก็ล่วงลงมา ก็ล่วงลงมา ก็ล่วงลงมา
เฮ้ย อันนี้อร่อย แต่ว่าน่าจะเป็นแก้วนี้
เรื่องอันไหนก็คือเรื่องคนนั้นเลยนะ
แต่ว่าน่าจะเป็นแก้วนี้
เรื่องอันไหนก็คือเรื่องคนนั้นเลยนะ ทุกคนก็ต้องแต่งตัวแบบน่ารักน่ารักใช่ไหมเราก็ขอแม่ใส่กรอบ
โอ้ย
ก็เต้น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 จบเพลงแล้วมันก็ล่วงลงมา ก็ล่วงลงมา ก็ล่วงลงมา
เฮ้ย อันนี้อร่อย
โอ้ยแบบนี้มันดูดีนะคะ
นี่เหรอ
อย่าเซลหน้าม้าหนู